Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ตาชานะหอมลี่วันนี้มาเที่ยวมาแก่ไปเที่ยวค่ะ
อ๋อไปเที่ยว westgate เหรอคะ
ถ้ามันมีอันนี้ว่ามันไม่จะ
มันมีอะไรนะ อ๋อมีของเล่นเหรออ่ะไปไปไป
มันมีอันนี้
จะไปเล่นของเล่นเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านั้นเหรออ่ะไปไปไป westgate ไปมามีไป
อันนี้
มามามีไป
เล่น
อ่ะไปเดินเดิน
เลิกกันปะ
เฮ้ยตอนนี้เราตอนแรกเราอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์เราจะมาอะไรนะเปิดบัญชีใช่ไหม เปิดบัญชีใช่ไหมแต่ว่าบัญชีเนี่ยว่ามันต้องรออีกหลายคิวเลยใช่ไหมคะ อ่าเราต้องรออีกหลายคิวเราก็เลยไปไหนก่อน
ไป
อ๋อไปเล่นก่อนเหรอได้ได้ไปเดี๋ยวป้าพาไปเล่นก่อนนะ
เตะไม่ต้องเล่นนะหนูด้วยนะลูก
ไปไป ไหนอยู่ไหนทางนี้ ไหนนู่นเหรอ อ่ามา มาเลยเดี๋ยวดูซิว่าเข้าได้ไหมเขาให้เด็กเข้าได้หรือเปล่า เฮ้ยเขาไม่ให้เด็กเข้าหรือเปล่า ชัวร์นะ ถามพี่ก่อนนะพี่ให้เด็กเข้าไหมคะโอเคไหม แต่ต้องใส่แมสตลอดโอเคไหมห้ามถอดแมสนะ โอเคค่ะ โอเคไป นี่สวนสนุกที่ของขวัญจะมาเล่นก็คือ แทนแทนแทนนี่ไง สวนสนุก อะไรเขาให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ปกครองเข้าได้ไหมต้องไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนป้าไปอ่านก่อนว่าเข้าได้ไหม นี่เด็กๆนี่โอ้โหให้เล่นฟรีด้วยเนี่ยเข้าได้ ตอนนี้กี่โมงคะ พี่ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้บ่ายสามสามเอ็ด
สามสามเอ็ดมันก็เล่นได้เนอะใช่ปะเดี๋ยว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 ขวัญ
เขาปิดทำความสะอาด
อ๋อปิดทำความสะอาดอยู่ครับ อ๋อตอนนี้หยุดเขาปิด ก่อนรอก่อน เออเดี๋ยวไปเล่น ที่ทำความสะอาดก่อนตอนนี้เขายังปิดทำความสะอาดอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่ไปเดินเล่นก่อนไป อ่าเดี๋ยวเรานี่พี่เขาเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะโอเคไหม พี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไป ไปไปลงทะเบียนหน่อยว่าได้เล่นไหมหรือต้องรอรอบถัดไปนะไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวัญ เราถามพี่ก่อน เข้าได้ไหมครับ เข้าได้เลยเหรอโอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้าไปเล่นเลย ถอดรองเท้าก่อนมา โอ้โห โอ้ขวัญพี่ก็นั่งเลยโอ้สนุกไหม สนุกค่ะโอ้นี่ครับพี่เออเนี่ยนู้นอันนู้น โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอเคสไลด์มาเลย แล้วกับพี่เร็วโอ้ โอ้ อืมอืมอืมโอ้ ไหนขี่ขี่นี่ก่อน
ระวังลูก
ลอดลอดลอดใต้นั่นลอดใต้ ไหนไหนโอ้โหโอ้โห สนุกไหมอ่ะขี่ม้ากรอบๆก่อน ขี่ม้ากรอบๆก่อน
อันนั้นนะนะ
อือหือโอ้โห <laughs> ขี่ม้ากรอบๆก่อนสนุกไหมคะ สองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วด้วย โอ้ ไปไหนต่อ อยากเล่นอยากเล่นอยากมีเพื่อน อ่ะไปนู่นแล้วเข้ามาข้างในแล้วโอ้เร็วเร็วสไลเดอร์เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ เอาเร็วสไลด์อึ๊บ เย่ก่อนเย่ก่อน ขี่ม้าต่อขี่ม้าต่อ
หนูปวดฉี่
โอ้โห ไหนขี่ม้าก่อน โอ้โหใช่ใหญ่ โอ้โห โอ้โหไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โทษนะ ไหนอะอ้าวหายไปแล้ว อุ้ยขึ้นไปนู่นแล้วลงมา
ขวัญ
ค่อยๆลง
ป้าป้าทำไงดีอ่ะป้าขึ้นไปดูก่อนเร็ว
ลงได้แหละมั้งมันเป็นบันได นี่ไหนวะนั่นนั่นนั่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มุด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 ใต้มุดมุดใต้นั้นนะ
โอ้ย
เออมุดใต้มุด
เมื่อกี้ทำอายมาก
โอ้โห มุดอีกที
โอ้ยแบบแค่เมื่อกี้เที่ยวแล้วแม่ก็กิน
มุดอีกที โอ้โห
แม่ไปกินไปกินแกง
เยี่ยม
แกงในโพ
มาขี่ม้าเหรอ ขี่ม้าฮี่ๆก่อน
ยูแรงมากอ่ะ
ฮะ ไม่ต้องขึ้นข้างบนแค่สไลเดอร์พอไง ฝันขึ้นข้างหลังสิ ขึ้นข้างหลังเลยเออขึ้นให้ถูกทาง ไป โอ้โหตีโค้ง ระวังระวัง
ใส่อยากเล่นมากอ่ะ
เออ โอ้ ชอบไหม อีกทีอีกที ทีละ วุบ โอ้ ลอดลอดใต้นู้นลอดใต้นู้นลอดใต้นู้น อะชวบ นู่นนู่นวนทางนู้นด้วยวนทางนู้นด้วย อยู่นี่โอ้วิ่งลงได้ด้วยเหรอ อือหือ ไปแล้วหายไปไหนแล้ว โอ้ยปีนเนี่ยเหรอเดี๋ยวตกนะ โอ้แบบปีนอยู่ข้างใน มาละมาละมาละโอ้โห มุด โอ้โหเล่นกับพี่ โอ้ไม่สไลด์เลยเหรอวิ่งเลยเหรอ
เช็คคิวสี่ร้อยห้าสิบหกสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด
ไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว
เช็คคิวสี่ร้อยห้าสิบหกสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด
ปึ๊บ ปึ๊บ รอดด้วยรอดด้วย ที่บ้านนกฮูกที่เซ็นทรัลเวสเกต หายไปไหนแล้วสไลเดอร์เร็ว โอ้ยกับพี่ จ้าเอ๋ อ๋อจึ๊บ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  ไหนขี่ม้ากรอบๆก่อนขี่ม้ากรอบๆไงโอ้โห โอ้โหทำไมเด้งแรงจังเลยเดี๋ยวหงายหลังนะระวังนะ ขึ้นเบาๆนะ อืมอืมมันน่าดูเลย ระวังหัวระวังหัว ชึบ แอบเหรอ นะต้องเข้าแล้วล่ะปึ๊บ เฮ้ยชึบ โอ้ มาตรงไหนนะ ไหนขี่ม้าก่อน ทำหน้ามันๆก่อนขี่ม้าทำหน้ามันๆก่อน อือหืออือหืออือหือระวังลูกระวังระวัง โอ้โอ้ค่อยๆลงค่อยๆลงครับไปเลย อ่ะวนไปวนไป โอ้ขึ้นข้างหลังแล้ว ขี่ม้าอีกแล้วเหรอ ขี่ม้าทำหน้ามันๆหน่อยขี่ม้าทำหน้ามันๆหน่อย หน้ามันหน่อย อืมอืมสนุกไหม สนุกวะ ไปแล้วไปแล้ว ถ่ายคลิปครับ จ๊ะเอ๋ เอาไหนลงก่อน เอาแล้วไม่สไลเดอร์แล้วเหรอ ไหนไปดูสิ ป้าตามมาดูสิ จ๊ะเอ๋ของขวัญ <laughs> เอาไปทำอะไรอยู่ข้างหน้า เร็วเร็วเร็วไปเร็ว เร็ว ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกค่อยๆขึ้น
เปิดไปหาว่าไง
โอ้ยระวังระวังระวัง ขึ้นไหนขึ้นข้างบนได้ไหมขึ้นข้างบนได้ไหม
ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าครับ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ชื่อช่องอะไรเอ่ย
ชื่อช่องช่องอะไรของขวัญ Family ครับหนูถ่ายด้วยไหมลูก
ช่องอะไรนะครับ
ของขวัญ Family ครับ
ถ่ายมาหลายคลิปแล้วใช่ไหม
โอ้หลายคลิปแล้วลูก ครับ แล้วเล่นนานยังครับโอ้โหนี่เหงื่อแตกพลั่กเลยเหรอครับเนี่ย
หรือเปล่า
ยังไม่ได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์เลยครับผม โอ้ยนี่นี่ฮะ
มันเป็นที่ใหญ่ๆ
เหรอฮาร์เบอร์แลนด์ใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวหลังเดี๋ยวป๊าพาน้องขวัญไปเล่นด้วยครับ
ไม่เคยไปค่ะ แต่หนูก็ไม่เคยไปค่ะ
นะครับอ๋อเหรอ
ผมก็เคยไป
เล่นนานยังครับเนี่ยเหงื่อแตกท่วมเลยเล่นนานแล้วใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมงแล้วโอโอเค
เดี๋ยวเข้าไปกดติดตามด้วย
ได้ครับขอบคุณครับ ไปอะไรเล่นต่อ
เอฟ ซี
เอฟ ซี
เอฟ
อืมโอ้นี่มี เอฟ ซี เอฟ ซี ด้วย เอาไปเลยลูกข้างบนนี่เขาขึ้นไปอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ไม่ได้มีสไลเดอร์ลงมาใช่ไหม
เออไม่มีอ่ะ
ข้างบนไม่มีใช่ไหมครับ
ข้างบนให้หมุนให้หมุนตาม
ไหนอืม น้องยังเด็กน้องเพิ่งสามขวบอยู่ หนูกี่กี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบครับ
ห้าขวบชื่อน้องอะไรครับ
แต่แต่ไม่รู้ที่แม่บอกเจ็บ
อืมประมาณห้าขวบหนูกี่ขวบแล้วโอ้ระวังลูกค่อยๆลงนะเดี๋ยวเจ็บรู้เปล่า
เจ็บ เจ็ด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 ขวบ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนห้าขวบตอนนี้น่าจะหกขวบแล้วเจ็ดขวบแล้วเหรอครับโอ้
เจ็ดขวบ ปสองมาดิ
คือสามร้อย
ฮะเรียนอยู่ที่ไหนลูก
เหมือนกันตรงนี้สิมงคลตรงนี้
เฮ้ยยืนกันก่อนยืนกันก่อน
โอ้ครับ ขึ้นไปดูขึ้นไปดูไป ไปเอาขึ้นไปดูสิ โอ้ยหนีหนี
ถ้าเมื่อไรมันจะมีบันไดแล้วก็ให้เรา
หนี มันใหญ่กว่าใช่ไหมฮาร์เบอร์แลนด์ฮาร์เบอร์แลนด์ใหญ่กว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ถ้าเมื่อไรจะมีไซเดอร์สั่ง
สไลเดอร์สไลเดอร์สูงเหรอแล้วแล้วเขาให้เด็กเด็กตั้งแต่กี่ขวบเล่นได้ครับ
สูง หนึ่งโลกเลย ไม่เลย
ยังไม่รู้เลยใช่ไหมยังไม่ได้พาน้องไปเล่นน้องเพิ่งสามขวบก็เลยเดี๋ยวสักสี่ขวบเดี๋ยวค่อยพาไปเล่น
มันมีที่พักนั่งกินครับแล้วตามกินน้ำแล้วก็ตามไปดูใน
อ๋อมีที่พัก
แล้วก็
ยูทูบถ้าเด็กอยากไปเล่นก็ก็เดินผ่าน
ครับ อ๋อครับ
ค่าเข้าสี่ร้อยสี่
อะไรนะครับ
ค่าเข้าสี่ร้อยสี่
สี่ร้อยสี่สิบอ๋อ ครับ ที่ฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะนะโอ้แล้วเขาเล่นได้กี่ชั่วโมงหรือเล่นได้ตลอดเลย
ค่าเข้า ไม่รู้
แต่ยังไม่เคยไปเล่นใช่ไหม
เคยเล่นแล้วแต่ไม่รู้
อ๋ออ่ะ
เออเขาเปิดไฟในนั้นเพราะเขาอยู่นั่น
แล้วมันมีอะไรเล่นบ้างนอกจากสไลเดอร์ครับ
มี
มันจะเป็นสวนสนุก
อาชีพด้วย แบบใหญ่ครับ
สวนสนุกใหญ่มากเลยโอ้ แล้วไปแล้วโอ้โหนี่ก็ไม่สนอะไรเลยเนี่ย
เป็น
<laughs> ไม่สนอะไรเลย ครับโอ้ เอาเอาเอาโอ้โหลงมาอีกแล้ว
แต่นี้เป็นที่นกคู
ครับผมเอาหลบพี่ด้วยหลบพี่ด้วยไป ลง
ไปดูเอ่อ ที่มันเป็นโทมัสหรือเปล่าเป็นรถไฟครับ
อ๋อโทมัสรถไฟโทมัสใช่ไหม
คนชอบใส่เสื้อโทมัส
อ๋อชอบใส่เสื้อโทมัสใช่ไหม
ใส่ไปแล้วทีวีผมแต่ชื่อ น้องเหนือ ชื่อน้องเหนือครับ
ครับ ชื่ออะไรชื่อน้องเหนือเหรอครับโอ้ชื่อเพราะจังเลยครับผม เรียนอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
เรียนเรียนอัตมิตรขึ้นชั้นสองครับ
โหอนุบาลสองอืมครับผม โอ้โหโห
แต่แต่เพื่อนอาทิตย์จบไปแล้วครับ
เพื่อนจบไปแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ
ขึ้นขึ้นขึ้นหมดชื่อช่องของขวัญ
แล้วก็
family ใช่ไหมคะ
ก็
ใช่ช่องขวัญ Family ครับอย่าลืมไปกดติดตามนะเนี่ยเนี่ยหน้าน้องเป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> หน้าช่อง ครับ
เคยดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขย่าเลย
เอ่มชอบดู ชอบดูต่อวิดีโอกว่าเพราะ
อันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อมาแต่มารู้จักกันที่นี่นะโอเค
ไม่ แต่แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อน อันนี้ชื่อสี
อืม
อันนี้ชื่อ ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะลืมอันนี้ชื่อมีตัง
อืม อืมชื่อมีตังค์ใช่ไหมโอ้ได้เพื่อนเยอะเลยที่นี่ใช่ไหม
แต่แม่แต่มีทวดแล้วก็มี
โอ้โห
มียาย
โอ้อย่าปีน
เอ่ยายตายไปแล้วครับ
ครับโอ้โอ้ครับผม ระวังลูกเดี๋ยวผมนี่
ขึ้นสวรรค์
อืมโอ้แสดงความเสียใจแสดงความเสียใจด้วยนะลูกนะ
ตอนเด็ก ตอนเด็กเอ่อ ยายเขาเลี้ยงคุณหนูอยู่ครับ
ครับแล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่ครับ
อ๋อนั่งอยู่ครับ
อ๋อนั่งอยู่นั่งรอหนูเล่นอยู่ใช่ไหมแล้วพ่อแม่หนูอะครับ อ๋อนั่งรออยู่ <laughs> ครับ กี่ขวบแล้วหนูกี่ขวบแล้วนะ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบชื่อน้องอะไรนะ
อ่าวิ่ง
อู
แต่เหนือวิ่งเร็วครับ
อ๋ออูนี่น้องเหนือใช่ไหม
วิ่งเร็วครับ
อืมเป็นนักวิ่งของโรงเรียนหรือเปล่า
เขาก็วิ่งเร็ว
อ่าโอเคระวังลื่นนะลูกใส่ถุงเท้า
เออ
โอ้ไวมากวิ่งไวกันมาก
วิ่งเร็วอ่ะ
สุดยอดเลย
วิ่งวิ่งเร็วไปนู่นเลย
เดี๋ยวโตขึ้นเป็นนักวิ่งของโรงเรียนนะ
อ่ะฮะ แต่วิ่งเร็วกว่าครับ
ครับ
แข่งไหมล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรลูกอย่าอย่าอย่าแข่งกันเลยเอาแบบเล่นกันสนุกสนุกดีกว่าลูกเดี๋ยวแข่งกันเดี๋ยวมัน
แต่คุณครูสอน
มันเจ็บตัวเนอะ ใช่ไหม
มันไม่ ต้องเดินลงอย่างเดียว
อือ
เออมันไม่ใช่ครับ
แปบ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 อ่าลงดีนู่นนู่นวน
ต้องทำแบบนี้ ต้องเดินเลยเดินต้องเก็บขาแบบนี้
อ๋อต้องเก็บขาอ๋ออันนี้นี่อ่าอ่าเห็นไหมเห็นพี่สไลด์ไหมลองสไลด์แบบพี่ไหม
ก็นอน ของผมเนี่ยไวมาก
ไหนลองดูครับ
เออ
โอ้ โอ้ขวัญขวัญไม่ไหนไม่หันหลัง
อ้าวทำไมไม่ขึ้นไปหมุนตรงนั้นล่ะมันจะเห็นด้วยนะ
หนูยังเด็กอยู่ อ๋อจะเห็นด้วย
ลองมองนะ
น้องยังเด็กครับน้องยังขึ้นไม่ได้
เอิมลองมอง
ไหนขึ้นขึ้นไปให้ดูหน่อยนะครับ
ดูลูกน้อยเลย
ขวัญขวัญไม่ต้องขึ้นขวัญขวัญขวัญอยู่นี่แหละขวัญไปไหนสไลด์ดิ สไลด์ลงมาเออ โอ้นี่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 โอ้ เด็กไปหมุนข้างบน
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
เออพี่เขาไปหมุนข้างบนเห็นป่ะแต่หนูยังเด็กอยู่หนูยังไปไม่ได้หรอก
ผมกระโดดลงมาเลยไม่ลงบันได
ครับ
เมื่อกี้เหนือก่อนเลยครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ถ่ายเรียบร้อยเลยอืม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 โอ้โอ้โอ้ค่อยๆนะระวังลื่นนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ไปถ่ายคลิปที่บ้านไหมคะ
จะเห็นตาคนหรือเปล่า
ทำไมต้องเอาพุงลงด้วยแปว
เห็นเห็นคนปั่นอยู่หรือเปล่า
ใช่อ๋อมันหมุนได้ใช่ไหมครับอ๋อหมุนได้สองอันเลยเปล่า
มัน
อ่ะฮะ
หมุนได้สองอันเลยใช่ไหม
ได้สองอันครับ
อืม
อะไรให้เราเอาน้ำมันมาหยอด
มันไม่หยอดด้วยเหรอ
แล้วก็ทา
อ๋อปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เดี๋ยวกดไลค์ให้เยอะเลย
ได้ขอบคุณมากลืมนะของขวัญfamily ของขวัญfamily ได้
มาเลยอาจจะ
ไปไหนอย่าลืมเราต้องใส่แมสตลอดนะช่วงนี้ใช่ไหมเพื่อความปลอดภัยนะครับ
แต่เราหายโควิดแล้วก็ก็ไปฮาร์เบอร์แลนด์ได้ครับใช่ครับ
อ๋อ
นี่กลับบ้านไปเดี๋ยวไปพิมพ์แชทด้วย
อ๋อฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ตรงนู้นนี่ใช่ไหมอยู่ฝั่งนู้น อยู่อยู่ตรงนู้นใช่ไหมขึ้นไปข้างบนหน่อยหนูตรงนู้น อืม จะไปแล้วโอ้ยระวังระวัง
แต่เคยเห็น westgate ไหม
ตรงไหนครับ
เวสเกต เอ่อกำลังจะมาเล่นลูกฮูกเขาแทงมีดกันอะ
อ๋อ เหรอครับ
ครับ
เป็น westgate อะนะ โอ้
แทงมีดกัน
แทงมีด
เดี๋ยวกลับไปพิมพ์แชทที่ช่องนี้ด้วย
มองมองหน้าได้
ใช่ครับอย่าลืมไปกดไลค์ให้ช่องของขวัญfamily ด้วยนะครับ
ใจเลย
นี่น้องอะไรน้องอูใช่ไหม
บู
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 ปูอ๋อน้องปูกับน้องเหนือนะ
เอฟ ซี
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี ขอบคุณครับระวังขวัญเดี๋ยวตกดู
แต่ที่ร้านเคฟเขามีเขามีให้เรากินเคฟแล้วก็มีน้องเขาด้วย
เหรอ
ให้เราเล่น
ด้วยเหรอครับที่ร้านที่ร้านเคฟอะนะ
เล่นกันครับ แล้วก็มีเพื่อนคนโตด้วยครับ
ตัดต่อคลิปนานไหม
โอ้แต่ต่อคลิปหลายชั่วโมงอยู่ครับลูก
คนนั้นเป็นเด็กครับ
เอ้ยมีเพื่อนด้วย โอ้เยี่ยมเลย
นี่ไงฮาร์เบอร์แลนด์ให้เราดูนี่ครับ
ตรงไหนฮะ นี่เหรออ๋อนี่เหรอมันเล่นแบบโอ้มีแทมโบลีนด้วยอ่ะ
แบบนี้ครับก็จะใหญ่แบบนี้
ถ้าเราอยากเจอของลีต้องเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยว
โอ้มันใหญ่มากเลยนะตรงนู้นใช่ไหมตรงตรงตรงในในรูปใช่ไหม
เล่นเป็น
ใช่ครับ
โอ้นะเอาหน้าแฮมเบอร์ลีนเหรอ ฮาร์เบอร์แลนด์นี่โอ้แต่น้องยังเด็กอยู่สิน้องยัง
นี่ครับ แต่มันมีฮาร์เบอร์แลนด์หลายรุ่นครับ
เดี๋ยวไปก่อนนะครับลูกแล้วเดี๋ยวลุงไปก่อนเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะโอเคชื่อน้องปูกับน้องเหนือพรุ่งนี้มาอีกเหรอโอเคครับผม
แต่พรุ่งนี้มาอีก ตอนบ่ายๆ
ได้โอเคงั้นไปก่อนบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายเจอกันคราวหน้าน้องเหนือไปก่อนลุงไปก่อนเจอกันนะครับบ๊ายบาย
จบจบคลิปกี่โมง
เดี๋ยวลงคลิปพรุ่งนี้เช้าครับ เอานั่งเหรออ่ะบอกก่อนว่าไง อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
เอา บ๊ายบายก่อน
มือก่อน
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บ โอเค see you.
ปึ้งปึ้งปึ้ง